สบายดีพี่น้องพบกับช่องบ่าวน้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องเข้ามาชมคอยพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันได้อันแกงหน่อไม้มื้อนี้พี่น้อง แกงหน่อไม้
ที่เขาขึ้นมา
ของหวานกับต้มกล้วยแหละพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อในประเทศทั้งต่างประเทศเด้อ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
พัก
ผักบงกับยอกฐินพี่น้อง มาพี่น้องมา เด็กๆก็บ่อยาก
จะพาขึ้นพ้นมา
นึกกรอบก็ยังนุ่มอยู่พี่น้อง
เครื่องไหวภูเขา
เริ่มฝนใหม่แล้วพี่น้อง ตกคู่มื้อฝนน่ะ ปีนี้ฝนดีเด้อพี่น้องเอ้ย พอดีอันหญ้าขึ้นนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวอย่างเงี้ย มันเป็นซอง
ซองเลยดิว่า
ไปผู้เดียว
ไปอีก
ไปบ่ชวนผัว
ก็เอาม่วง เราดูเฮ็ดไป ให้คมหาออกนะจ๊ะ
มันจ้ะ
แก้มหวยเบื้อง ก็มาจากของ ไม่ได้ปลาของปีกเนาะ มันจะลงขาย
มันบ่ได้
ปลาหน่อย พี่น้องแกงใหม่ แซ่บ
เข้ากันน้ำลำ น้ำจังฮอดใจนะ น้ำหดนี่กัน หาตึกแห่ มันสัญญาณนะอยู่แถวแถวตาดครับ พวกนี้ไปเขาเลาะอันตะพัง มันมีสัญญาณ ถูกตัดขาดแล้วนะแถวตะพัง <laughs> เลาะ
มันบัง
แนวรู้ ตัวหางหมดละ เบิ่งบ่แม่นเขาหว่านข้าว เบิ่งคือปลูกอ้อยปลูกอันนี้นะ ผม
บางทีเราปลูกอ้อยนะปั่น เราขาย ปีหนึ่งเรายังซื้อนำเขาขาย
มันก็บ่หักเป็นใบเป็นหยังวะ ปลูกม่วงเนี่ย
ใบขาวอ่ะ
เขาปลูกอิหยังเนี่ย
ใบขาว
บ่แม่นหว่านข้าว
บ่หญ้าก็อ้อย มันปลูกยังบ่ได้หัว
เป็นต้นก็มีเลยแม่นบ่
อืม แล้วอ้อย ปีนี้เราก็ซื้อไป
อ้อยบ่ขึ้นไวปานนี้นะ
โอ้ยสิเฮิง
เออเป็นการปลูกเองนะอ้อย
เขาซื้อนำเขาเจ้าได้มาปั่นขายนะ
ปั่น มันจะสบายปั่นขายคนไว้เนี่ยเนาะ ไปซื้ออ้อยเนี่ย
ลำก็ได้ตุกหนึ่งบ่จัก
บ่ได้แล้ว บ่ได้ บ่เกิงเหยียบแล้ว ลำหนึ่ง ลำบ่ใหญ่ ส่ำแขนส่ำหนึ่ง บางเสื้ออยู่ โอ้ บ่ได้
คุณน้องปั่นผู้ใดค่ะ
ลำหนึ่งได้สองสามจอก ของเฮาก็ตาย นี่แหละหน้าเนี่ย แล้วไปปั่น
ไม่ใช่หวานนะ
หึ ปั่นนะ ค่อยชิม หวาน เอา เอา เอาไปพังในหั้นนี่ เผาส่วน จะดามพญาอยู่นอน ที่ว่ามาปั่นนะไหม ไปปั่น
มันก็ปั่น
ปั่น
เดี๋ยวตามมะม่วงเพิ่นขึ้นมาแล้ว
เขามีเครื่องเขาบ่ปั่นขายเอาเนาะ
มันเบิดเลย ปั่นไหนเราไปขาย
หรือว่าไง
มันก็เอาปั่น
ปั่นตุกเนาะ ซื้อเป็นตุก เฮ็ดขายเป็นตุก
ตัว 10 บาท เขาได้ลงนาบ่ เขาได้ลงนาบ่
เอาหยัง
อ๋อ เอาหยังของเขา
เอาไป มาเฮ็ด เฮ็ดจอมมา ความรู้
เฮ็ดหยังนะ
ยังเด็กแต่มันยังให้เข้ากัน
ลืม มันก็เอาเพราะในโต๊ะ
สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวน้อยเขยหล่าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี